หวานกรอบๆครับถุงละห้าสิบบาทครับถุงละห้าสิบบาทถุงละห้าสิบบาทครับแอปเปิ้ลฟูจิหวานกรอบทุกลูกเลยนะครับกรอบหวานอร่อยอร่อยถุงละห้าสิบบาทครับถุงละห้าสิบบาทสาลี่สายน้ำผึ้งหวานหวานกรอบๆครับสาลี่ครับสาลี่สาลี่สายน้ำผึ้งหวานกรอบถุงละห้าสิบบาทครับถุงละห้าสิบบาทถุงละห้าสิบบาทให้ฝากลูกฝากหลานเราไว้กินไว้ทานไว้ทำบุญใส่บาตรไหว้พระไหว้เจ้าเชิญได้เลยนะครับสาลี่หวานกรอบครับถุงละห้าสิบบาทครับถุงละห้าสิบบาทแอปเปิ้ลฟูจิหวานหวานกรอบๆครับแอปเปิ้ลครับแอปเปิ้ลแอปเปิ้ลฟูจิหวานหวานกรอบๆถุงละห้าสิบบาทครับถุงละห้าสิบบาทหวานกรอบทุกลูกเลยนะครับกรอบหวานอร่อยอร่อยช่วงนี้มีโอกาสก็เรียนเชิญเลือกซื้อเลือกหาไว้กินไว้ทานได้เลยนะครับ ครับมาแล้วครับแอปเปิ้ลฟูจิหวานหวานกรอบๆครับถุงละห้าสิบบาทครับถุงละห้าสิบบาทถุงละห้าสิบบาทครับแอปเปิ้ลฟูจิหวานกรอบทุกลูกเลยนะครับกรอบหวานอร่อยอร่อยถุงละห้าสิบบาทครับถุงละห้าสิบบาทสาลี่สายน้ำผึ้งหวานหวานกรอบๆครับสาลี่ครับสาลี่สาลี่สายน้ำผึ้งหวานกรอบถุงละห้าสิบบาทครับถุงละห้าสิบบาทถุงละห้าสิบบาทให้ฝากลูกฝากหลานเราไว้กินไว้ทานไว้ทำบุญใส่บาตรไหว้พระไหว้เจ้าเกิดได้เลยนะครับสาลี่หวานกรอบครับถุงละห้าสิบบาทครับถุงละห้าสิบบาทแอปเปิ้ลฟูจิหวานหวานกรอบๆครับแอปเปิ้ลครับแอปเปิ้ลแอปเปิ้ลฟูจิหวานหวานกรอบๆถุงละห้าสิบบาทครับถุงละห้าสิบบาทหวานกรอบทุกลูกเลยนะครับกรอบหวานอร่อยอร่อยช่วงนี้มีโอกาสก็เรียนเชิญเลือกซื้อเลือกหาไว้กินไว้ทานได้เลยนะครับ ครับมาแล้วครับแอปเปิ้ลฟูจิหวานหวานกรอบๆครับถุงละห้าสิบบาทครับถุงละห้าสิบบาทถุงละห้าสิบบาทครับแอปเปิ้ลฟูจิหวานกรอบทุกลูกเลยนะครับกรอบหวานอร่อยอร่อยถุงละห้าสิบบาทครับถุงละห้าสิบบาทสาลี่สายน้ำผึ้งหวานหวานกรอบๆครับสาลี่ครับสาลี่สาลี่สายน้ำผึ้งหวานกรอบถุงละห้าสิบบาทครับถุงละห้าสิบบาทถุงละห้าสิบบาทให้ฝากลูกฝากหลานเราไว้กินไว้ทานไว้ทำบุญใส่บาตรไหว้พระไหว้เจ้าเชิญได้เลยนะครับสาลี่หวานกรอบครับถุงละห้าสิบบาทครับถุงละห้าสิบบาทแอปเปิ้ลฟูจิหวานหวานกรอบๆครับแอปเปิ้ลครับแอปเปิ้ลแอปเปิ้ลฟูจิหวานหวานกรอบๆถุงละห้าสิบบาทครับถุงละห้าสิบบาทหวานกรอบทุกลูกเลยนะครับกรอบหวานอร่อยอร่อยช่วงนี้มีโอกาสก็เรียนเชิญเลือกซื้อเลือกหาไว้กินไว้ทานได้เลยนะครับ ครับมาแล้วครับแอปเปิ้ลฟูจิหวานหวานกรอบๆครับถุงละห้าสิบบาทครับถุงละห้าสิบบาทถุงละห้าสิบบาทครับแอปเปิ้ลฟูจิหวานกรอบทุกลูกเลยนะครับกรอบหวานอร่อยอร่อยถุงละห้าสิบบาทครับถุงละห้าสิบบาทสาลี่สายน้ำผึ้งหวานหวานกรอบๆครับสาลี่ครับสาลี่สาลี่สายน้ำผึ้งหวานกรอบถุงละห้าสิบบาทครับถุงละห้าสิบบาทถุงละห้าสิบบาทให้ฝากลูกฝากหลานเราไว้กินไว้ทานไว้ทำบุญใส่บาตรไหว้พระไหว้เจ้าเชิญได้เลยนะครับสาลี่หวานกรอบครับถุงละห้าสิบบาทครับถุงละห้าสิบบาทแอปเปิ้ลฟูจิหวานหวานกรอบๆครับแอปเปิ้ลครับแอปเปิ้ลแอปเปิ้ลฟูจิหวานหวานกรอบๆถุงละห้าสิบบาทครับถุงละห้าสิบบาทหวานกรอบ
ไอ้เสื้อ ใช่ ใช่ ให้ไปดูยาย ได้ไหม